เดินทางไปด้วยกันจ้ะ ว่าคุณย่าจะไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะ เห็นปอบปอบเหลียงเหรอ ปอบเหลียงโดนถล่มนะ <laughs> ไม่ได้ฟังมันนะ วันนี้ไม่ได้ฟังนะ ไม่ได้ไปฟังฝั่งตรงข้ามเลย ฟังอาจารย์เสนนะคะเนาะ โอ้อาจารย์เสนก็พูดได้ดีมากนะคะ ก็คือพวกพวกมารน่ะนะคะ ลุงชนะมารนะคะ ลุงชนะมารพระองค์ปู่คุ้มครองแล้วก็ลุงตั้งใจทำแต่ความดีเนาะ เพลงที่คุณเสนเปิดโอ้เพราะมากเลย อีกหลายเพลงนะคะ คุณย่ายังไม่ได้ อัดขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ได้เอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเพลงเดียวนะ เพลงองค์ปู่ท่าน เพลงของน้องบ่าวนุ เพลงคุณลุงอีกนะ เป็นเฟซเดิมมันหายไปหมดนะ อืม ดูไปก็ยิ้มไปอะค่ะ เรามองมองที่มีความสุข แต่บางครั้งถ้าเราไปดูไอ้พวกที่มันไม่ดีนะ แล้วบางทีเราคิดว่ามันหยุดไปแล้วอะ มันก็ไม่หยุดเนาะ มันตลกขึ้นดีอะ เหมือนกับ ไอ้ตัวนั้นที่มันบอกว่าไอ้ที่หัวไม่มีผมนะคะ มันบอกว่าอัน โดนแน่นอนทั้งผัวทั้งเมียอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาจะจบแล้ว เขารู้กันทั่วโลกแล้ว ว่าจะจบยังไง ยังตลกขนาดเลย ยังมาว่าให้ลุงให้ป้าอยู่ มันตะกะป่วยละมั้งเนาะ เขาเรียกว่าคนตะกะป่วย คนแบบ จะเอาเหมือนคำพูดตัวเองให้ได้อะ ที่จะว่าให้ ที่ว่าจะเอาเรื่องลุงป้าให้ได้อะ ตั้ง ตั้งแต่จะเอาตั้งแต่คิดจะทำร้ายที่ไม่ให้สร้างปู่แล้วนะ ตอนที่ไปร้องเรียนทางเทศบาลเนี่ยค่ะ หมู่บ้านเนี้ย <laughs> นายกบอกว่านายกอัน เทศบาลกุลคำบอกว่าผมต้องการความเจริญนะ ทุกคนก็ต้องการความเจริญนะ ไปอยู่ที่โน่นมีแต่คนรู้จักเนาะ จังหวัดสกลนคร อำเภอวานรนิวาสนะคะ ตำบลกุดเรือคำ บ้านจำปาดง วังปู่นาลุง ใครก็รู้จัก ชื่อเสียงโด่งดัง ขนาดวัฒนธรรมจังหวัดเขาเชิญลุงตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนที่คุณป้าอาจารย์หอมอยู่นะคะ อาจารย์หอมก็ไปร่วมกับลุง ดีใจมากๆเลย ที่สองสามปีที่ได้ไปอยู่กับลุงไปไปกลับๆนะคะ ก็ จนรถ ไปไม่ไหวนะคะ <laughs> แล้วทีนี้อู้เราก็หน้าที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยเนาะไปซ่อมอันเก่ามันก็ไม่ค่อยดีแล้วไง โอ้คิดได้ไงเนาะไม่คิดเอาประสบการณ์เดิมตอนที่มีรถคันแรก มันก็เป็นแบบนี้ซ่อมมันก็ไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนใหม่ยังจะดีกว่าเครื่องใหม่อย่างเงี้ย เดี๋ยวรอเก็บตังค์สักหน่อยนะคะได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ โอ้ยวันนั้นน่าที่จะเปลี่ยนแล้วยังไปซ่อมอยู่เนาะ เดี๋ยวลองไปเช็คอะไรระบบแก๊สอะไรให้มันดีก่อนใช้ให้มันคุ้มค่าซ่อมหน่อย ซ่อมไปเยอะมากแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็ รักมันนะคะ แอดหอมไม่รักมันอะ รักคือเขาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากเราอะค่ะตั้งแต่เราเป็นรถคันแรกที่เรามี เป็นคู่ทุกข์คู่ยากจริงๆนะคะ ไม่รู้นะเป็นคนโบราณละมั้ง ขนาดรถเครื่องคันแรกที่พ่อตาให้มานะ ยังยังจะเก็บไว้ พอดีลูกเอาไปนี่โอ้ยสมัยก่อนอะ ชอบชอบทำไมถึงไม่ทิ้งความหลังไม่ทิ้งอะไร เราไม่อยากไปเป็นเหมือนเดิม เหมือนกับ ที่อยู่กับลุงกับป้า นึกถึงเราเป็น เอฟ ซี ดูลุงป้าแต่วันแรก แล้วเราก็เหมือนไปเรียนรู้หลายๆอย่างเรียนรู้ เหมือนถ้าไม่มีลุงมีป้าก็ไม่รู้จักคำว่า YouTube นะจ๊ะ เมื่อก่อนไม่เคยดูดูลุงตั้งแต่ไม่มีช่องดูตั้งแต่มีข่าวใหม่ๆแล้วก็มีช่องหนึ่งเข้ามา แล้วก็ดูทุกอย่างเลยนะคะ หลายคนนะคะไปไหนกันหมดไม่รู้นะ หลายคน คุณลุงคุณป้าเขาให้อภัยทุกคนนะ ไปไปมามาหาสู่กันได้อย่างเงี้ยลุงก็ ป้าก็พูดถูก มันมีประสบการณ์เนาะมีประสบการณ์หลายอย่าง อย่างคนที่มาแล้วก็ด่าลุงเขาก็กลับใจมาขอโทษลุงป้า ก็เป็นสิ่งที่ดีการที่ เอาศัตรูมาเป็นมิตรนะคือยอดคนนะคะ คนเราเนาะ ถ้าเหมือนคนที่มีจิตสำนึกถ้าผิดเขาก็ยอมรับผิดอย่างเงี้ย ย่าดูทุกช่องเป็น เอฟ ซี ทุกช่องตั้งแต่มาใหม่ๆสี่ห้าสิบช่องอยู่บ้านนี่กดให้ทุกคนตาลายหมดเลยตอนที่ยังไม่ไปอยู่ ติดตามทุกคนเลยรู้จักทุกคนแต่ทุกไปนะ เราเป็น เอฟ ซี เราไปแรกๆก็ไปเจอหมอหนุ่มเจอหลายคน หลายคนอยู่ ตรงนั้น แอดมนแอดชัยนี่แหละมาใหม่ๆแรกๆ ไปสองวันก็ไปทำบุญไปวังน้ำเขียวกับลุง โคราช ไปทำบุญกับลุง ทันหรือเปล่า ปิดหรือยังปิดหรือยัง ทุกคนแจ้งเกิดกับลุงนะคะเหมือนกับคุณลุงคุณป้าเหมือนกับ แอจันหอมถ้าไม่มีลุงมีป้าไม่รู้จักคำว่า YouTube ดูข่าวลุงข่าวป้า เออยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมเขาปิดหรือยังเขาปิดกี่โมงเข้าไปดูก่อน เขาปิดกี่โมง แก๊สยังมีอยู่ไหมมีอยู่ไหม มีอยู่ไหม นะ ปิดกี่โมง ขายอยู่ขายอยู่ แต่ว่าปิดกี่โมงนะ เมื่อวานผมปิดกี่โมงดียังทันอยู่ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอนะจ๊ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของคุณลุงคุณป้านะจ๊ะ